สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูดนะครับผม งวดประจำวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สิบแปดนะครับผม สำหรับวันที่สิบแปดแอดมินให้รูดอยู่ที่หกกับสามนะครับผม สำหรับหก มาสอง หกนะครับผมในรอบเฉพาะกิจ และก็แปด หกในรอบ วี ไอ พี สำหรับสามหลุดไปนะครับผม สำหรับในชุดเบิ้ลนะครับผมมาสี่ สี่ในรอบปกตินะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สิบเก้านะครับผม สำหรับวันที่สิบเก้า แอดมินให้รูดจุดที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งกับสามนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก และก็หนึ่งเจ็ดนะครับผม สำหรับสามมีสามสอง สามสี่ สามห้า สามหก และก็สามเจ็ดนะครับผม สำหรับ เบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม ห้าห้า และก็แปดแปดนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม หกหนึ่งสอง สามหนึ่งเจ็ด สองสามเจ็ด แล้วก็สี่สามสองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ